Bio MarineCollagen ก็ประกอบด้วยคอลลาเจนไฮโดรลิเซตจากทะเลลึก ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการป้องกันโรคกระดูกเปราะ มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดการสูญเสียแคลเซียม และก็ทำให้กระดูกแข็งแรงครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิลปินนะครับ ผมก็ต้องพยายามที่จะทำให้ร่างกายของผมดีอยู่เสมอ Bio MarineCollagen สร้างชีวิตของผมให้สดใสด้วยผิวที่มีสุขภาพดีกว่า และกระดูกที่แข็งแรงกว่า Bio MarineCollagen บำรุงผิวและช่วยป้องกันรอยเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อย